พี่อาทิตย์
ฟ้าว่าไงอ่ะ
ก็คือเดือนอ่ะเห็นมันบ่นว่าพัดลมในห้องมันอ่ะพัง ก็เลยมาบอกพี่อ่ะไปซ่อมให้มันหน่อย
เอ่อพี่ว่าเดือนไปใส่ชุดใหม่ดีกว่าไหมจ๊ะ
อย่าฝืนใจตัวเองสิคะ ตอนนี้ ก็มีแค่พี่กับเดือนอยู่ด้วยกันแค่สองคน
มึงอ่ะ เข้าใจผิดกูไปกันใหญ่ละ
กูเห็นเต็มสองตาว่ามึงอ่ะทำอะไรกับเดือนบ้าง
ก็บอกว่าให้กูอ่ะบอกให้มาบอกมึง ไปหาพี่เขาที่ท้ายซอยที่เป็นบ้านร้าง
ฟ้าเดือนไปไหนอะ
เดินไปบ้านร้างท้ายซอยค่ะ
บ้านร้านท้ายซอยเหรอ
ค่ะ
ขอบใจมากนะ
บนทางที่ทอดไปสู่สุดปลายฝัน มีความรักรอฉันอยู่ที่สุดฟ้าไกล แต่ละก้าวที่เราก้าวเดินอาจจะต้องเผชิญเรื่องมากมาย จะเป็นอย่างไรบอกใจไม่ต้องกลัว วันนี้ความรักอาจเป็นเพียงฝันแสนไกล ขอเพียงมีความมั่นใจต้องทำได้สักวัน เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม
พี่เมฆ
อ๋อเดือน มาแล้วเหรอ
พี่มีธุระอะไร
อย่าเพิ่งสีเดือน ตกใจอะไรขนาดนั้น กลัวอะไรขนาดนั้น
ถ้าไม่มีธุระอะไรเดินกลับนะ
เดี๋ยวสิเดือน
นี่พี่เอาโทรศัพท์เดินมาได้ไงเนี่ย
เดือนก็บอกมาก่อนสิ ว่าไอ้ที่ในเครื่องมันอยู่ใคร
อาทิตย์ ก็พระอาทิตย์ไงพี่ ก็เดินคุยกับพระอาทิตย์ทุกวันเลย
เป็นยาอ่อน เดือนคิดว่าพี่ไม่รู้เหรอว่าเดือนทำอะไรไปบ้าง
ทำไมฉันทำอะไร
เดือนอย่ามาตอแหลดีกว่า มันน่ารังเกียจ
ฉันทำอะไรพี่ถึงมาว่าฉันอย่างนี้
เดือน แต่ก่อนพี่เคยคิดนะ ว่าเดือน จะเป็นผู้หญิงที่ดีสุดสำหรับพี่ แต่ตอนเนี้ย พี่ก็รู้แล้วแหละ ว่าหมาตัวหนึ่งอ่ะ มันมีค่ามากกว่าเดือนเลย
พี่เมฆ ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนี้ฮะ เอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมาเลย มา ฉันบอกว่าให้เอามา ไอ้เมฆมึงตบกูทำไม
นี่ไม่อะไรไม่ได้ซ้ำแต่ที่มันทำกูอ่ะ
ทำไมกูทำอะไรให้มึง
อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะว่ามึงอ่ะไปออกไอทิศมา
ก็พี่อาทิตย์อะดูแลกูดีกว่ามึงอีก ดีกว่ามึงที่วันๆอะเอาแต่งรถไม่เคยสนใจกู
อ๋อ เพราะอย่างนี้สินะมึงถึงไปออกกับมัน
เออ
รักเขามากสินะ
เออกูรักเขา
ได้มึงลองตรงนี้แหละ
พี่อาทิตย์ ไอ้เมฆมึงทำอะไรพี่อาทิตย์อ่ะ
หยุดเลย ถ้ามึงเดินไปก้าวหนึ่ง มึงกลายเป็นผีเฝ้าที่นี่แน่
ไอ้เมฆ ไอ้ชั่ว
ไอ้เมฆ กว้างพอเหอะ กูขอโทษด้วย
อ้าวไอ้ทิศ มึงพูดได้แล้วเหรอวะ กูให้โอกาสมึง ช่วยคนที่มึงรักดิวะ ลุกขึ้นมา ปกป้องคนที่มึงรักดิวะ มึงต่อยกูดิ ต่อยกูตอนห้าเดือนเนี่ย มึงต่อยกูดิ
กูกูทำไม่ได้เว้ย
ทำไม่ได้เหรอ กระจอกว่ะ
พี่อาทิตย์ ไอ้เมฆ ไอ้ชั่ว
เออ กูชั่ว แต่ว่ามึงสองคนอ่ะมันชั่วอยู่กับกูสิอีก อาทิตย์ กูเคยคิดนะเว้ย ว่ามึงอาจจะเป็นเพื่อนรักกู แต่มึงกลับมาหักหลังกูอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเพื่อนเหรอวะ เดือน มึงรู้ไหม ว่าที่กูไม่มีเวลาให้มึงเนี่ย ก็เพราะว่ากูอะทำงานเก็บเงินมาขอมึงไง
แล้วที่มึงอ่ะมึงเคยรู้ไหม ว่ากูจะกินยังไงจะนอนยังไงเคยโทรหากูบ้างไหม
ไอ้เมฆ กูยอมรับนะเว้ยว่ากูอะรักเดือนจริง แต่กู ไม่ทำอะไรเร็วๆอย่างที่มึงพูดเลยนะเว้ย
เหรอ แล้วที่กูเห็นในห้องเดือนวันนั้นอ่ะมันคืออะไร กูเห็นเต็มสองตาพวกมึงสองคนอ่ะมันก็เดินทั้งคู่อ่ะพวกมึงสองคนอ่ะ มันควรตาย
ไอ้เมฆ
หยุดไอ้ทิศ
หยุด กูบอกให้หยุด
ปล่อยกู
หยุด
ปล่อยกู
ไอ้เมฆ กูบอกให้มึงหยุด เดือนเฮ้ยหนีไป เดือนหนีไป
เดือน เฮ้ยออกมา
หยุดไอ้เมฆ
เดือน
ไอ้เมฆ ไอ้เมฆ ไอ้เมฆมึง มึงทำใจดีไว้นะเว้ย อย่าเป็นไรนะเว้ย
มึงก็ไม่เอากู
ไอ้เมฆ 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 อย่าเป็นไรนะเว้ย ทำใจดีๆไว้
ปล่อยกู
ไอ้เมฆ มึงฟังกูนะเว้ย ที่ผ่านมา กูกับเดือนอ่ะ ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะเว้ย มึงคิดไปเองทั้งนั้นน่ะ ถึงกูจะเลว กูก็ไม่เลวพอที่จะหักหลังมึงหรอกนะเว้ยไอ้เมฆ พี่ว่า เดือนจะทำอย่างนี้เลยนะ พี่ทำไม่ได้ พี่ขอโทษ
ถ้าที่มึงพูดมา มันเป็นเรื่องจริง กูก็ขอขอบคุณมากนะเลย ที่มึงไม่หักหลังกูอะ ขอบคุณมึงมากนะเลย เพื่อนรัก ไอ้แม่ ไอ้แม่มึงตื่นดิวะ ไอ้แม่
ฉันไม่ได้ทำ
บนทางที่ทอดไปสู่สุดปลายฝัน มีความรักรอฉันอยู่ที่สุดฟ้าไกล แต่ละก้าวที่เราก้าวเดินอาจจะต้องเผชิญเรื่องมากมาย จะเป็นอย่างไรบอกใจไม่ต้องกลัว
ไม่ว่าใคร จะเคยให้นิยามของคำว่ารักไว้ยังไง
วันนี้ความรักอาจเป็นเพียงฝันแสนไกล
แต่สำหรับผมตอนนี้ คำว่ารัก
ขอเพียงมีความมั่นใจต้องทำได้สักวัน
มันก็เปรียบเสมือนไฟ ที่พร้อมจะเผาผลาญเราได้ตลอดเวลา
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตา
ถ้าในวันนั้น
ม
ฉันไม่ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง
จะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทา
เรื่องทุกอย่างไม่เกิดขึ้น
ง แม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม
ไงแอร์อาทิตย์ ไว้เจอกัน ไอ้เมฆ
พวกมึงทั้งคู่อ่ะ มันสมควรตาย
ไอ้เมฆละ
เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะ
ยะ ปัง
ปัง เฮ้ย พวกมึงสองคนอ่ะมันก็เดินทั้งคู่อ่ะมันควรสมควรตาย
ไอ้เมฆ